โย พี่เป็นโยบอยอ่ะ
มองดีๆเขาเขาหันหลังปั๊บขุนช้างชัดๆ
ลูกกำนันป้องเว้ยเดี๋ยวพี่จะยัดความเป็นผู้ให้กับของกวาง
สมัยอดีตการไม่อยากจะบอกดิฉันนี่คือต้นกำเนิดของเสาไฟสี่แยกนะคะ
โกนหนวดก่อนไหมฮะ
อายมาก
ท่านบอกว่าเออมีอะไรจะคุยด้วยก็มาข้างบนไงครับ
กูต้องขึ้นก่อนนี่เดินกู ข้าวเปลือกตกหมดแล้ว เอาเขาเอาข้าวเปลือกออกไง
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมพาเดอะแก๊งมาที่นี่ฮะเมืองมัลลิการอสหนึ่งสองสี่เดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกเราจะเข้าไปทำอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับไป
ไม่ผมผมกะแบบนี้เลยผมกะแบบว่าร่วมสมัยพี่สไตล์ญี่ปุ่น
เท่แล้วพี่
โย พี่เป็นโยบอยอ่ะ
ฮิปฮอป
มองดีๆเขาเขาหันหลังปั๊บขุนช้างชัดๆ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยรอสอหนึ่งสองสี่
ใช่อะไรหรอ ผมจะไม่คุณชิดเปี้ยนะลูกกำนันป้องเว้ย
อินแล้วอินแล้ว
นี่ขนาดยังแต่งไม่เรียบร้อยนะมา
เดี๋ยวพี่จะยัดความเป็นผู้ให้กับของกวาง
อยากกินน้ำแดงแต่เดี๋ยวจะกินน้ำแดง
ที่ใส่แล้วมันร้อนค่ะ
เราเรียนที่ไหนเนี่ย
อากาศร้อนก็ต้องแบบ เย็นๆนะคะ ตัวตนที่แท้จริง ไม่ได้มาที่นี่นะไม่เคยเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขานะ สมัยอดีตการไม่อยากจะบอกดิฉันนี่คือต้นกำเนิดของ เสาไฟสี่แยกนะคะ
โกนหนวดก่อนไหมฮะ
เขียวเหลืองแดง
โกนหนวดก่อนไหมฮะ
ส้มเลยค่ะ อายมาก
พี่
จะโหน
สั่งเตรียมอะไรนะช้างม้าอะไรนะ
มา
เห็นเป็นภาพถ่ายจริงในสมัยรัชกาลที่ห้าที่ทางเมืองมัลลิกาได้ขออนุญาตจากทางหอจดหมายเหตุเพื่อให้ทุกท่านได้มารับชมกันณที่นี้นะเจ้าคะ สามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้เจ้าค่ะ ส่วนด้านหน้าของทุกท่านจะเป็นในส่วนของหุ่นขี้ผึ้ง การแต่งกายของหุ่นขี้ผึ้งก็จะแบ่งไปตามชนชั้นวรรณะเจ้าค่ะ ในส่วนของย่านการค้า ทุกท่านสามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะเจ้าค่ะ แต่การจับจ่ายใช้สอยของเรา เราจะไม่ใช้เป็นเงินสด เราจะใช้เป็นเหรียญสตางค์ลู อัตราการแลกเปลี่ยน หนึ่ง สตางค์เท่ากับ ห้า บาท สามารถแลกเริ่มต้นได้ที่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป แลกได้ที่แบงก์สยามกามาจลด้านในอยู่หลังหอระฆังเจ้าค่ะ หากไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวทุกท่านเข้าไปรับชมในเมืองมัลลิกาได้อย่างมีความสุข ขอกำใจเจ้าค่ะ
ไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ลงเตรียมค่ะ
ร้านแรกย่านสะพานหันเหมาะกับเองมากเลย
ช
ฉ่ำ ร้านชื่อฉ่ำสมัยก่อนนี่ ป๋านี่กระดกกินนี่หอบนี่ แล้วแบบ
ำไอ้หนุ่มหมัดเมาเนี่ยเรา
ถูกต้อง
ค่ะน้ำปรุงเจ้าค่ะ
น้ำปรุง ซึ่งเวลาที่เราจะกินผัดไทยก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วเนี่ยเราก็จะใช้น้ำปรุง
<laughs> ไม่ใช่หรือเปล่าเจ้าคะ
น้ำหอม
อันนั้นอะไรเจ้าคะอ๋อน้ำหอมเราก็นึกว่า
น้ำปรุงน้ำปรุงแปลว่าน้ำหอม
อ๋อเราก็นึกว่าแบบเอาไว้ปรุงเครื่องเส้น
อ่าเดี๋ยวหนูให้ทดลองดมขอข้อมือนิดนึงเจ้าค่ะ
ซ้ายหรือขวาล่ะคะ
ได้หมดได้หมดเจ้าค่ะเอาข้อมืออีกข้างถูก่อนแล้วค่อยดมเจ้าค่ะ
มันจะมีหลายที่วน
อือหือ
หลายอย่าง
อือ
Very good
Very good
อ่า
อย่างนี้คือบุหงารำไป ถ้าแบบนี้บุหรารำมา
เจ้าค่ะอันนี้อันนี้
อันนี้ไปอันนี้มา
อ่าโอเคเจ้าค่ะ
ไป มา
ค่อยๆดมค่อยๆค่อยๆไป
เมื่อกี้เราได้กลิ่นเหมือนฉี่แมว
โอ้ no
ใบกุหลาบแมวไปฉี่รถเปล่า
มันอยู่ในนี้เจ้าค่ะที่นี่ไม่มีแมว
แม่นางนม ใช่ไหมนั่นไง
กล้องดมเจ้าค่ะกล้องดมไม่ใช่เจ้าค่ะ
นี่ร้านขายขนมถั่วกวนนี่ข้าวตูนี่เห็นไหม
โบราณเหรอ
โบราณเนี่ยอร่อยมาก
หนึ่งสตางค์
ห้าบาทก็ถูกนะชิ้นบักเอฟเลยนี่
หายากนะ
ถั่วกวนหนึ่งสตางค์เป็นถั่วถั่วเหลืองนะมีเยอะเลยจะซื้อกินทุกร้านก็ไม่ไหว บีฟข้าขอลองชิมสักสามสี่ไม้ได้ไหม
เอาดีกว่าชิมได้นะ
อันนี้จะเป็นฟักทองเจ้าค่ะ
ป่าลองชิมก่อน
บีฟชิมเองไม่เคยกินแน่ๆเออ
เห็นไหม
เห็นเห็นพอดีเลยเห็นเห็น อร่อยไม่อร่อยเองบอกอย่าเพิ่งเลยเคี้ยวก่อน อืมอร่อยจริงอร่อยใช่ไหมสนใจไหมขอรับ
สนใจนี้มากกว่า
ชิมไหมขอรับ
ขอมี
เอา
สักหนึ่งสตางค์ได้ไหม
มี
ขอสักหนึ่งสตางค์ครับ
มี คิว อาร์ ไหม อันไหนอ่ะ
หนึ่งสตังค์อันนี้เจ้าค่ะ
ครับหนึ่งสตางค์
ขอบคุณครับ
นี่ของท่านบีฟ
อันนี้ก็เป็นมันนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นขนมต้ม อันนี้หยกมณีนะเจ้าค่ะ
หยกมณี
เจ้าค่ะ ดูได้นะเจ้าค่ะ
คุณท่านไงคุณท่านบอกว่าเออมีอะไรจะคุยด้วยก็มาข้างบนไงครับ
กูต้องขึ้นก่อนนี่เรือนกู
เห็นท่านไปบวชมา
ไม่ได้แก้บน
อ๋อแก้บนแล้วไม่แก้ล่างแล้วครับ
เคยแก้ล่างแล้วเมียจับได้ไม่ทันเนื้อ
คุณหลวงอยู่ไหมบอกว่ามีท่านขุนมันมา
ขอรับ
เอ้าโดนอะไรเหรอครับ
เรียนเชิญขอรับ
เข้าไม่ได้มันมียัน
ถ้าจะขอหวยเชิญด้านนี้เลยขอรับ จุดธูปบอกไอ้ไข่ได้เลยขอรับ
อันนี้ท่านเจ้าคุณนี่ค้าขายคนจีนเหรอครับท่าน สีจริงแล้วใช้จริงไหมฮะ
ใช้จริงครับที่ทานข้าวในเมืองทุกวันนี้ครับเนี่ย
อันนี้ข้าวได้ทำถูกขั้นตอนนะครับเพราะจะถูกขั้นตอนแล้วข้าวที่ได้เนี่ยเราไปหุงให้พนักงานในนี้ทาน ถ้าแขกมาเยอะแล้วก็เอาข้าวนี้หุงให้แขกทานนี่ครับ
ข้าวอะไรครับพี่
ข้าวหอมปทุมครับ
ข้าวหอมปทุมนานเลยพี่
อันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงทำแบบเนี้ย
ครับผม ทดลองทำได้นะครับ
เอ็ม
เออพี่เอ็มมา
เวลาเวลาเรายืนแบบนี้นะฮะส่งไปเราดึงกลับให้ไวแต่ช่วงดึงกลับเนี่ยเราต้องโยกตัวไปไปกลับด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ไม่โยกตัวหลบไม่ไม้จะโดนหน้าท้องเรา
อ๋อใช้ใช้ใช้หลักการคือใช้แรงโน้มถ่วงของตัวด้วยใช่ไหมครับ มันมันต้องข้างขนาดนี้ไหม
ครับผมขนาดนั้นขนาดขนาดก็ได้ครับดึงไปส่งให้ไวให้จะหยุด
โอ้มัน
ยากเหมือนกันนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ยากนะ
คือ
ไม่
ง่ายกูเห็นแล้ว
คือว่าเวลาไอ้ส่งแล้วดึงกลับให้ไวครับ
อ๋อเป็นแรงส่ง
อย่าหยุดฮะ
ดึงไวดึงข้าง
นั่นแหละครับอย่างนี้ถือว่าได้ครับ
เฮ้ยมือเดียว
เรามือเดียวด้วยเหรอ
เดียว
ถ้าสองมือจะละเอียดกว่า
ได้ครับ ไม่แล้วแล้วตำนานสตาร์ทรถอีแตนกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้ที่บอกว่า
มันไม่ถนัดชุดที่หลอก
ผมไม่ถนัดชุด
ไม่หลอกไม่ถนัดชุดจริงเหรอพี่
เออ
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ดูท่านพูดดูนี่
นี่ งั้นเหรอ
ง่ายนะ
ง่ายมันก็จะหวางมาเลยอ้าว ป่วยแล้วขอรับ ป่วยแล้วขอรับ
ง่วงนะขอรับ ตื่นตั้งแต่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า
ปะ
เราเอาแก้อ่อนมาก่อนครับ
ตอนนี้เราแกะออก
โก้ไม่ออกเลยนะของโก้อะ
ข้าวเปลือกตกหมดแล้ว
เอาเขาเอาข้าวเปลือกออกไง
ท่านขุนครับขอรับเอาท่านขุนจะท่านขุนแล้วเปลือกไว้เอาข้าวออกครับ
เป็นไงครับผู้หญิงชอบช้อย
ได้ไหมขอรับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ได้เลย ได้ขอรับ
เดี๋ยวเราเล่น เป็นไม้แดง มันหนักแต่ตัวนี้จะเบา
เน้นด้วยเลือกเปลือก
โอ้โหเลือกด้วยเนี่ย
สุดยอดของการทำตำข้าวเนี่ยมีกอดกอดจ้องด้วยดูดูดู กลัวจ้องจะหาย
พกร่มตลอดเวลา
ก็เป็นอันจบสิ้น
ได้ครับท่านขุน
จ้า สำหรับ one day trip กับครอบครัวของ ท่านขุนป๋อง
เออท่านขุนครับ
จ๋า
สมัยก่อนมีคำว่า one day trip ด้วยเหรอครับ
เอานะ เราอยู่กันที่ เรือนมัลลิกา
เมือง
เมืองมัลลิการอสอหนึ่งสองสี่เป็นบรรยากาศย้อนยุค
จ้า
เก็บความประทับใจในอดีต มาให้พวกเราได้เที่ยวชมกันมีของสวยๆงามๆมีธรรมชาติที่อยู่ภายในเยอะมาก และวิถีชีวิตแบบไทยๆในยุคนั้น
ครับ
เพื่อนๆที่ บังเอิญบังเอิญมาเที่ยวเมืองกาญจนบุรีออกจากตัวเมืองมานิดเดียวเอง
จ้ะ
นะฮะแวะมาเที่ยวซื้อบัตรมาแต่งตรงแต่งตัวนี่
สนุกดีสนุกดีสนุกดีมีเช่า
นะบรรยากาศแบบนี้ดูดิ สี อ้าว
คือคือต้องเล่าให้ฟังว่าไอ้บรรยากาศแบบนี้หรือการแต่งตัวแบบนี้เราคงไม่ได้แต่งกันบ่อยๆ
ใช่
คือถ้ามาแล้วอ่ะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เปลี่ยนชุด
แต่งตัวถ่ายรูป
อ่า
แต่งตัวถ่ายรูปนะฮะจะได้เป็นที่ระลึกกันก็สนุกดีนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะ ช่องป๋อง Family
ครับ
นะครับ แล้วใครจะฝากช่องอื่นอีกไหม มามาทั้งที
ช็อปทัวริงด้วยนะคะ
อ๋อ นี่นี่ฝากช็อปทัวริงด้วย
อ่า
เจ้าค่ะ
รายการช็อปทัวริงแม่หญิงอยู่ในช่อง PongFamily
ครับ
ส่วนช่องหลักๆ ก็ช่อง The Shock ก็ติดตามนะครับ แล้วก็ ช่อง The Shock ที วี อันนี้เป็น สาม ช่องในบ้านของ The Shock ใหญ่ เราอยู่ร่วมกันที่นี่ก็มีหลากหลายคอนเทนต์ให้ติดตามนะครับ ก็ครั้งหน้าไม่รู้จะเป็นเมื่อไหร่ สัญญาไม่ได้ แต่ว่างเมื่อไหร่พวกเราก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็พามาเที่ยว พามาดูพามาเห็นพามาสัมผัสบรรยากาศประสบการณ์เป็นแบบ หรือว่าใครมีที่เที่ยวนะ
คอมเมนต์คอมเมนต์ไว้
อ่ะคอมเมนต์ไว้
ใต้คลิปเลย
ฝากคอมเมนต์ไว้เราจะไปเที่ยวหรือสถานที่ที่ใดที่อยากให้เราไปเที่ยว ติดต่อเข้ามาได้ เรายินดีไปเที่ยวให้ฟรี
ท่านขุนนี่ถือว่าพูดจาได้ไพเราะเพราะพริ้ง
ครับผมขอรับนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับอ่ะเราลาไปพร้อมกันแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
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 กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus